ลุงชราทิ้งสมบัติก้อนสุดท้ายไว้ให้ลูกทุกคนได้แบ่งปันกัน อุทาหรณ์สอนลูกหลานในวันนี้กับเรื่องความรักของบุพการีที่มีสมบัติชิ้นสุดท้ายให้ลูกหลานทั้ง5คน นี่คือสิ่งที่เจอในหีบนั้นทำให้เราฉุกคิดอะไรบางอย่างขึ้นมาทันทีสวัสดีค่ะคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ KORAPI Channel ค่ะ วันนี้ทางช่องของเราก็มีข้อคิดเตือนใจบทความดีๆ มามอบให้ทุกท่านได้รับชมและรับฟังกันอีกเช่นเคยนะคะ จะเป็นเรื่องอะไรนั้นเราไปรับชมกันเลยค่ะลังเหล็กสมบัติชิ้นสุดท้ายที่ลุงชรามอบให้ลูกทั้ง5คนที่ไม่ต้องการเลี้ยงดู เอาไปแบ่งกันนะลูกกาลครั้งหนึ่งยังมีคุณลุงอยู่ท่านหนึ่งในช่วงวัยหนุ่มทำงานเป็นหัวหน้าคนงานอยู่ในเหมืองทองคำแห่งหนึ่งมีรายได้ดีมากแต่ไม่เคยเก็บเงินเลยเนื่องจากมีเท่าไหร่ก็ใช้หมดอีกทั้งคุณลุงเป็นคนที่จิตใจดีมากเป็นคนกว้างขวางมีเพื่อนเยอะมากเลี้ยงดูเพื่อนฝูงตลอดเวลาใครมาหยิบยืมเงินก็ให้ไปไม่เคยปฏิเสธจนกระทั่งคุณลุงท่านนี้เกษียณอายุการทำงานจากชีวิตการทำงานอันยาวนานปรากฏว่าไม่มีเงินเหลือเก็บเลยคุณลุงมีลูกอยู่5คนดังนั้นเมื่อคุณลุงไม่มีเงินก็จำเป็นต้องไปอาศัยอยู่บ้านลูกๆทั้ง5คนโดยอาศัยอยู่กับลูกแต่ละคนในแต่ละวันคือวันจันทร์ก็ไปอาศัยอยู่บ้านลูกสาวก็ถูกลูกเขยพูดจากระทบกระเทียบเช่นทำไมคุณพ่อคุณไม่ไปบ้านลูกคนอื่นบ้างนะผมจะทำอะไรอึดอัดจริงๆวันอังคารก็ไปอยู่บ้านลูกชายก็ถูกหลานและลูกสะใภ้กระทบกระเทียบเช่นรำคาญคุณปู่จังเลยกับข้าวที่หนูชอบดูสิคุณปู่ทานหมดเลยทำไมคุณปู่ไม่ไปอยู่บ้านอื่นบ้างนะเป็นเช่นนี้ตลอดเลยคุณลุงก็เลยต้องเปลี่ยนบ้านไปอยู่บ้านลูกแต่ละคนคนนั้นทีคนโน้นทีก็ถูกลูกบ้างลูกเขยบ้างลูกสะใภ้บ้างหลานบ้างพูดจาถากถางอยู่ตลอดเวลาแต่คุณลุงก็ต้องทนเพราะคุณลุงไม่มีเงินเก็บแม้แต่บาทเดียวอยู่มาวันหนึ่งคุณลุงตัดสินใจเรียกลูกๆทุกคนมาแล้วบอกว่าพ่อจะไม่อยู่สัก2 ปีนะลูกเพราะเพื่อนพ่อที่เป็นเจ้าของเหมืองทองคำมันเขียนจดหมายมาขอร้องให้พ่อไปช่วยงานที่เหมืองทองคำของมันพ่อจำเป็นต้องไปช่วยเขาจริงๆลูกได้ฟังดังนั้นก็ดีใจสนับสนุนเพื่อให้คุณลุงท่านนี้ไปให้พ้นๆจะได้ไม่เป็นภาระอีกต่อไป เมื่อครบ2 ปี คุณลุงท่านนี้ก็กลับมาพร้อมกับลังเหล็กใบใหญ่1ใบ ไปไหนแกก็ลากไปด้วย ลูกๆก็พากันแปลกใจ และถามว่าลังอะไรเหรอคะ คุณลุงก็ตอบว่าเป็นสมบัติชิ้นสุดท้ายที่ได้มาจากเหมืองทองคำของเพื่อน ถ้าใครดูแลพ่อจนถึงวาระสุดท้าย ก็จะมอบสมบัติในลังเหล็กให้ทั้งหมด เมื่อลูกๆได้ยินดังนั้น ปรากฏว่าลูกๆต่างอาสามาดูแลคุณพ่อกันยกใหญ่ เมื่อเป็นดังนั้น วันจันทร์ คุณลุงก็ได้ไปอยู่บ้านลูกสาวคนโต ลูกเขยกับหลานๆก็พากันเอาใจบีบนวดให้ หาของกินดีๆมาให้ แต่ยังไม่ทันไร ลูกชายคนที่สองก็มาตามให้ไปอยู่ด้วย และก็เช่นกันยังไม่ทันไร ลูกสาวคนที่สามก็มาตามให้ไปอยู่ด้วยอีก ปรากฏว่าลูกๆทั้ง5คนของคุณลุงต่างแย่งกันเอาใจและปรนนิบัติคุณลุงท่านนี้เป็นอย่างดี แต่เวลาไปไหนคุณลุงก็จะลากลังเหล็กใบนี้ไปด้วยตลอด เวลาผ่านไป7ปี คุณลุงท่านนี้เสียชีวิตลง หลังงานพิธีเผาศพ ลูกๆทุกคนก็พากันมานั่งล้อมลังเหล็กใบนี้เพื่อแบ่งสมบัติกัน พ่อเปิดฝาลังเหล็กพบว่ายังมีผ้าสีขาวปิดอยู่อีกชั้นหนึ่ง และมีจดหมายฉบับหนึ่งวางอยู่ ลูกสาวคนโตก็รีบเปิดอ่านให้น้องๆฟัง เนื้อความในจดหมายเขียนว่าถึงลูกๆที่รักทุกคน ก่อนอื่นพ่อต้องขอขอบคุณก้อนหินทุกๆก้อนในลังเหล็กใบนี้ที่ได้เลี้ยงดูชีวิตพ่อจนถึงวาระสุดท้าย พ่อขอให้ลูกๆแบ่งก้อนหินในลังเหล็กใบนี้ไปคนละเท่าๆกัน เพื่อเป็นอนุสรณ์เตือนใจ ให้พวกเจ้ามันเก็บออมตั้งแต่วันนี้ เพื่อที่เวลาพวกเจ้าแก่ตัวลงไป จะได้ไม่มีชีวิตที่น่าสมเพชเยี่ยงพ่อรักลูกจากพ่อ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าประมาทและอย่าคาดหวังว่าใครจะเลี้ยงดูเรา ให้เร่งเก็บออมเสียตั้งแต่เนิ่นๆ จะได้มีชีวิตบั้นปลายที่สุขสงบและสุขสบาย จากเรื่องดังกล่าวเราสามารถสรุปได้เป็น2ทางคือ ทางแรกคืออนาคตเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอน หากเราไม่อดออมวันนี้ แล้ววันข้างหน้าเราจะพึ่งใครได้ หรือพึ่งคนอื่นจะดีเท่าหรือที่เราจะพึ่งตัวเอง ทางที่2ก็คือ พ่อแม่เป็นบุคคลแรกที่เราลืมตาก็มาพบท่าน ท่านให้ทุกสิ่งทุกอย่างกับเรา ตอนเล็กๆ เราต้องพึ่งพาท่าน แต่พอตอนที่ท่านถึงวัยที่เหน็ดเหนื่อย หรืออ่อนล้า ทำไมเราไม่เป็นที่พึ่งของท่านล่ะ หากเรามีครอบครัวของเราเอง เรายังเลี้ยงได้ แล้วพ่อแม่ทำไมเราจะเลี้ยงดูไม่ได้ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากชลบุรีโพสต์มากนะคะ เมื่อดูคลิปเสร็จแล้ว คุณผู้ชมมีความคิดเห็นกันเช่นไรบ้างคะ อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างแสดงความคิดเห็นกันนะคะ หากชอบคลิปนี้กดไลค์ อยากดูคลิปใหม่ๆต่อไปรีบกดติดตาม สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ